Control พวงมาลัยนะครับ Pajero Sport นะครับไททันนะครับ ตัวนี้เป็น ฝานะครับ control พวงมาลัยนะครับ ตัวนี้ถอดแยกชิ้นออกมาเลยนะครับ ชิ้นส่วนต่างๆนะครับ CK การช่างอยุธยานะครับ เป็นร้าน เคลือบลายไม้ลายเคปล่าอยู่แล้วนะครับ ต้องการหล่อแบบไหนนะครับ CK การช่างอยุธยาจัดให้นะครับ วิธีถอดแยกปุ่มนะครับ แยกส่วนที่เป็นสีแดงนะครับ ส่วนที่เป็น ลายไม้นะครับ แต่งเติมเสริมหล่อเพิ่มเติมเสริมมิตินะครับ วิธีการถอดนะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ ในส่วนของ YouTube นะครับ ช่อง YouTube CK การช่างอยุธยานะครับ ก็ EP ก่อนนะครับ ก็จะมีวิธีการถอดนะครับ แยกชิ้นให้เลยนะครับ ทั้งหมดนะครับ ตัวนี้ก็ เป็นพวงมาลัยครับของ Pajero Sport นะครับ ตัวนี้เป็น Mitsubishi Titan ปี 09 นะครับ ก็เปลี่ยนพวงมาลัยมาใหม่นะครับ ตั้งแต่ปี 2015 นะครับ ออกมาใหม่ๆเลยนะครับ Airbag นะครับ ชิ้นส่วน control นะครับ พวงมาลัยนะครับ ถอดแยกชิ้นทำทั้งหมดนะครับ หลายท่านก็สอบถามมาว่าถอดได้ด้วยเหรอนะครับทำได้ไหมอะไรต่างๆนะครับ CK การช่างอยุธยานะครับ เป็นร้านเคลือบลายไม้ลายเคปล่านะครับ มีของพร้อมติดตั้งนะครับ ย้ำนะครับในส่วนของลายเคปล่านะครับ ถ้าเป็นลายไม้ หรือเคปล่าลายอื่นๆนะครับ หรือจะเป็นในส่วนของลายไม้ดำอย่างตัวอย่างนะครับ ก็ต้องสั่งทำนะครับ CK การช่างก็มีของไว้สับเปลี่ยนติดตั้งให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับ เป็นของแท้แต่เป็นในส่วนของ เคปล่าโทนดำนะครับ ลายตลาดนะครับ ก็ พาชมเพลินๆนะครับ ตัวนี้เป็นไททันนะครับ ใส่ option ในส่วนของ คอนโซลหน้าก็จะเป็นในส่วนของ Pajero Sport 2014 นะครับ L Auto นะครับ พวงมาลัยก็จะเป็นในส่วนของ Pajero Sport นะครับเวอร์ชันก็จัดเต็มนะครับ พวงมาลัยนะครับ ใช้งานได้จริงนะครับ ทุกปุ่มทุก control นะครับ ดูเพลินๆนะครับ คันนี้ก็แต่งภายในนะครับจัดหนักจัดเต็มนะครับ ชิ้นส่วนต่างๆนะครับ ดูรายละเอียดเพลินๆนะครับ แผงประตูนะครับ คอนเซปต์ก็จับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะครับ ก็วันนี้ถือโอกาสมารีวิวที่ วัดคุทธารามนะครับ พ่อปู่ พญาครุฑนะครับ ทรงฤทธิ์บังเกิดทรัพย์นะครับนี่นะครับ ก็บรรยากาศดีนะครับ ก็ถือโอกาสรีวิวนะครับว่า ตรงไหนทำอะไรได้บ้างนะครับ เกี่ยวกับงาน Kevlar นะครับ by CK การช่างอยุธยานะครับ บนครับเป็นกล่องแว่นตานะครับ นาฬิกาดิจิตอลมือโหนนะครับ ด้านบนเสา A นะครับ คอนโซลหน้าชุดใจนะครับ เห็นไหมครับ แผงประตูนะครับ งวงช้างนะครับ หูช้างวะหูลำโพง tweeter นะครับ เรียกหูช้างนะครับราวมือโหนนะครับ หน้าหลังนะครับ เห็นไหมครับ จุดต่างๆนะครับทำได้หมดนะครับ ต้องการหล่อแบบไหนแต่งหล่อสไตล์ VIP ต่างๆนะครับ CK การช่างรังสรรค์แต่งเติมเสริมหล่อนะครับ หล่อเพลินๆนะครับหรูหราคลาสสิกนะครับ หรือจะเป็นในส่วนของวัยรุ่นไทยนะครับ Kevlar นะครับ Kevlar สีสันลวดลายต่างๆนะครับ CK การช่างอยุธยามีของพร้อมติดตั้งนะครับ แทบทั้งคันนะครับ มาที่ร้านเผื่อใจมาเยอะๆนะครับ ชิ้นส่วนคอนโซลหน้า คอนโซลกลาง แผงประตูเสา A เสากลางนะครับ ดูเพลินๆนะครับ ถามว่าทั้งคันเท่าไหร่ตอบไม่ได้นะครับ แต่ละคนทำมากทำน้อยไม่เท่ากันนะครับ ก็ถือว่าเป็นแนวทางการแต่งนะครับ แต่ละคนใช้รถแต่ละยี่ห้อ แต่ละค่ายไม่เหมือนกันนะครับ ก็ CK การช่างก็ทำได้หมดนะครับ ทุกรุ่นทุกค่ายนะครับ ชิ้นส่วนต่างๆ ชิ้นส่วนไหนนะครับ ต้องการหล่อแบบไหนนะครับ CK การช่างอยุธยาจัดให้นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เผื่อบางครั้งบางทีนะครับ เป็นแนวทางการแต่งนะครับ ต้องการทำอะไรปรึกษาได้นะครับ CK การช่างอยุธยานะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวขึ้นในส่วนของสแกนไลน์ ให้นะครับ ทักเข้ามานะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ